สวัสดีครับ วันนี้ สามสิบเอ็ด ธันวา สองพันยี่สิบ นะครับ ผมพาท่านผู้ชมกับบรรดาสาวกแสงอาทิตย์นะครับ เหล่าคนกินแดดผู้ที่รักในพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ เราอยู่กันที่ Theplanetpower นะครับ วันนี้วันส่งท้ายปี ผมก็เลยมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวงการโซลาร์เซลล์มาแบ่งปันพวกท่านนะครับ ปีที่ผ่านมาถือว่าหนักหนาสาหัสสำหรับสำหรับเมืองไทยและเศรษฐกิจโลก แต่เท่าที่ผมสัมผัสจากบรรดาน้องๆและคนในวงการทั้งหลายเนี่ย ปีนี้กลับกลายเป็นปีทองนะครับสำหรับ วงการโซลาร์เซลล์ เนื่องด้วย สามสี่ สาเหตุที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะทางเราเองเนี่ยนะครับ ยอดขายที่เราติดตามมาตั้งแต่มกราจนถึงเดือนนี้จนถึงวันนี้เนี่ยนะครับ หลังจากล็อกดาวน์เนี่ยนะครับ งานเราพุ่งขึ้นอย่างน่าตกใจ สาเหตุที่หนึ่งก็คือว่าช่วงที่ล็อกดาวน์รอบที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ทุกคนต้องอยู่บ้านหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดแอร์ บุตรหลานโรงเรียนปิดนะครับ ค่าไฟพุ่งกระฉูด การติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อลดค่าไฟนี่เป็นโจทย์ใหญ่คำตอบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นงานช่างหลายคนแล้วก็รวมทั้งพ่อค้าแม่ขายที่น่ารักทุกท่านเนี่ยก็มีงานเข้ามาในมือเยอะนะครับ สาเหตุที่สองก็คือว่าราคาแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับ ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย โอ้โห ราคาหล่นซะจนแบบ ใครๆก็จับต้องได้เนี่ย ผมดีใจแทนคนไทยจริงๆนะครับ มันจะมีจากสาเหตุหลายๆสาเหตุซึ่งผมเคยเล่าให้ฟังในหลายตอนแล้ว สาเหตุต่อไปครับ จากงบประมาณของกกพ และรัฐบาลที่ลงสนับสนุนสื่อประชาสัมพันธ์ให้คนไทยได้รู้จัก โซลาร์เซลล์ เริ่มตั้งแต่ปลายปี หกสิบสอง นะครับ ต่อเนื่องมาจนถึง หกสิบสาม คนบันดาลไฟกันครับพวกเรา ทำให้คนไทยรู้จักโซลาร์เซลล์ คนไทยรู้จักแหล่งซื้อแหล่งขาย คนไทยรู้จักแหล่งเรียนรู้ศูนย์อบรมต่างๆ ทำให้เกิดช่างขึ้นมาในวงการ ทำให้เกิดแหล่งเรียนรู้ขึ้นมาในวงการหลายแห่งในเมืองไทยนะครับ เพื่อนๆช่างหลายคนก็แจ้งเกิดกับรายการนี้เลย ผม อดดีใจด้วยไม่ได้นะครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่แจ้งเกิดในรายการนี้นะครับ มันทำให้คนไทยรู้จักโซลาร์เซลล์ ส่วนประเด็นสุดท้ายที่เป็นประเด็นใหญ่ที่เราสังเกตดู แล้งที่ผ่านมาครับ เราขาดแคลนน้ำอย่างอย่างดุเดือดเอาเรื่องนะครับ ไหนจะโควิด ไหนจะแล้งอีก ไหนคนจะทะลักออกจากกรุงเทพ กลับบ้านต่างจังหวัด ไม่มีน้ำให้ทำอีก ทำไมผมถึงรู้เรื่องเอ่อหน้าแล้ง ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ครับ ขาดไปจากตลาดไทยประมาณ เมษาพฤษภา หายไปหมด หาซื้อที่ไหนก็ไม่มี ไปติดต่อขอน้องพี่ๆน้องๆ ใครก็ไม่มีหมด นี่แหละฮะ ทำให้ ผมนำทั้งหมดเนี่ยมาคุยกับพวกเราเพื่อจะบอกพวกเราว่าอดีตที่ผ่านมาไม่เป็นไรครับ จดจำไว้เป็นบทเรียนจำในสิ่งที่ดีๆนะครับระมัดระวังในสิ่งที่เลวร้ายนะฮะเพื่อจะก้าวไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่าง มั่นคงและก็เจริญเติบโตได้ มาเรามาเข้าเรื่องกัน ผมก็ได้มีทำ short note วิเคราะห์ให้พวกเราว่า ปีหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันแน่อันเริ่มตั้งแต่แผงก่อนเลยนะครับ เพราะว่าแผงนี่เป็นหัวใจของระบบเรา ข่าวร้ายครับ ข่าวร้ายในข่าวดี เอาข่าวร้ายไปก่อนเลยนะครับ หมดยุคของแผงราคาถูกแล้วนะครับ แผงมือหนึ่ง ตอนนี้สิ่งที่ทางจีนกำลังเจอก็คือวัตถุดิบขาดแคลนครับ นี่สาเหตุที่หนึ่งอาทิเช่นอะไรครับ กระจก หลายเดือนที่ผ่านมาไม่กี่เดือนเนี่ยนะครับ โรงงานหนึ่งในสี่ของจีนยักษ์ใหญ่ที่ผลิตเซลล์นะฮะ เซลล์ตัวสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ย โรงงานก็เกิดอุบัติเหตุทำให้สายการผลิต ไม่สามารถผลิตได้ เกิดการขาดแคลนซึ่งวัตถุดิบ ซึ่งไอ้วัตถุดิบตัวนี้ส่งกระจายไปผลิตหลายโรงมากในจีนแล้วก็อีกหลายประเทศทั่วโลก แน่นอนครับ วัตถุดิบขาดตลาดราคาก็ต้องขึ้น กระจกขาดแคลนนะครับ ต่อมากำลังจะเป็นข่าวใหญ่ของโลกในปี หกสี่ ระบบโลจิสติกในการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ครับ ช่วงโควิดที่ผ่านมาตู้คอนเทนเนอร์ ถูกกองไว้ยังประเทศใดประเทศหนึ่งท่าเรือใดท่าเรือหนึ่งแล้วมันไม่ได้ออก ทีนี้พอมันขยับตัวได้เคลื่อนไหวได้เนี่ยการหมุนเวียนของตู้คอนเทนเนอร์มันไม่ทันครับ เพราะฉะนั้น หลายธุรกิจประสบปัญหาครับ จะซื้อของอาทิเช่นเมืองไทยเนี่ยนะฮะธุรกิจที่ส่งออกเนี่ยลูกค้าออเดอร์มาจากต่างประเทศนะทำสินค้าก็ทันเวลานะครับสามอาทิตย์หนึ่งเดือนสองเดือนผลิตทัน แต่ไม่มีตู้ส่งครับ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเราต้องสั่งโซลาร์เซลล์มาจากเมืองจีน ปัญหานี้จะทำให้อาจจะกระทบถึงเรื่องราคา จากราคาแผงเรามาถึงเทคโนโลยีของแผงบ้าง เมื่อต้นต้นปีเข้ามาแล้วเทคโนโลยีที่ตอนนี้ สามารถจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสามารถซื้อขายกันในท้องตลาดโดยเฉพาะเมืองไทยเนี่ย mono half cell half cut ครับ มีหลายยี่ห้อมากเทคโนโลยีใกล้เคียงกันประสิทธิภาพใกล้เคียงกัน ผมไปเจออยู่ยี่ห้อหนึ่งนะครับ สามารถ ทำประสิทธิภาพได้ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตัวนี้สูงสุดในเมืองไทยณขณะนี้ น่าดีใจแทนผู้บริโภคนะครับ ไอ้ half cell half cut ไม่เท่าไหร่ มันสามารถทำในไซส์เนี่ยนะครับที่ประมาณ สอง เมตรนิดๆเนี่ยนะฮะหนึ่งคูณสองเมตรนิดๆเนี่ย วันนี้ไปถึง ห้าร้อย วัตต์แล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวปีนี้เราได้ได้ได้ใช้แน่ ข้อดีคืออะไรครับ หนึ่ง ประหยัดพื้นที่บ้านทาวน์เฮาส์บ้านตึกแถวที่พื้นที่น้อยๆ ในในเมื่อแผงมันไซส์เดียวกันนะฮะ ยาวกันนิดเดียว แต่จาก สามร้อย กว่าเป็น ห้าร้อย ประหยัดพื้นที่ ประหยัดโครงสร้าง ประหยัดค่าแรง ประหยัดสายไฟ ประหยัดเรื่องระยะเวลาในการติดตั้ง เพราะฉะนั้น ตรงนี้ถือว่าเป็นข่าวที่สวนทางเป็นข่าวดีนะฮะข่าวแรกเรื่องราคาแผงเป็นข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ทำใจหน่อยนะครับล็อตสุดท้ายของธันวาคมที่นี่ก็โดนไปแล้วขึ้นราคา ต้นทุนมาแล้วนะครับแต่เราจะพยายามตรึง ในต้นปีหน้าก็คือเดือนหน้าให้ได้นานที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับเพื่อ ผลประโยชน์ของผู้บริโภคมาเรื่องต่อไปอ้อลืมไปนิดนึงนะครับแผงมือสองยังจะมีอยู่นะครับได้ยังได้ข่าวว่าจะมีการถอดออกมาจากฟาร์มอยู่แต่ว่าปริมาณอาจจะเริ่มลดลงแล้วนะครับก็ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับท่าน ท่านซื้อเบนซ์ท่านก็ได้เบนซ์นะครับท่านซื้อรถมือหนึ่งท่านได้มือหนึ่งท่านซื้อรถมือสอง ท่านได้รถมือสองแต่จะอยู่กับท่านได้กี่เดือนกี่ปีอันนี้ก็จริงๆมันมีวิธีเช็คนะครับพ่อค้าแม่ขายที่น่ารักเขาก็บอกท่านลูกค้าเองว่าเช็คยังไงราคาก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณพันต้นๆนะครับแล้วแต่ระยะทางค่าขนส่งแล้วแต่ต้นทุนของพ่อค้าแต่ละท่านนะครับ ต่อไปอีกครับ ตลาดแนวโน้มในภูมิภาคบ้านเราเนี่ยนะครับ ผมเพิ่งอ่านข่าวจากท่านประธานาธิบดีจีนท่านบอกว่า จะหันกลับมาส่งเสริมพลังงานทดแทน ในจีนเพิ่มขึ้นเนื่องจาก ภาวะโลกร้อนคุกคามหนักมากเราจะเห็นว่าพอหลังจากโควิดเริ่มนิ่งเริ่มดีอุตสาหกรรมเริ่มทำนะครับธุรกรรมเริ่มทำได้ปัญหาโลกร้อนก็เริ่มตามมาประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็เลยประกาศเป็นนโยบายหนึ่งในนโยบายพลังงานของรัฐบาลบอกว่าฉันจะสนับสนุนเพราะฉะนั้นถ้าท่านสนับสนุนเนี่ยแสดงว่ากำลังซื้อส่วนหนึ่งถูกดึงกลับในประเทศเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นการผลิตทั้งหลายเนี่ยมันอาจจะเหลือน้อยมากที่จะกระจายออกมายังภูมิภาคเราเวียดนามเป็นอีกหนึ่งประเทศครับเวียดนามเปิดโอเพ่นเสรีในการลงทุนโซลาร์ฟาร์มครับบริษัทในเมืองไทยแห่ลงไปลงทุนในโซลาร์ฟาร์มเยอะมากรัฐบาลไทยยังยังไม่ยอมขยับตัวเรื่องนี้นะครับอีกอันนึงนะครับปีหน้าเนี่ยท่านเฝ้าดูนะมันจะมีโปรเจกต์ที่เรียกว่า พี พี เอ ก็คือจะมีนักลงทุนเนี่ยนะครับไปดีลกับโรงงานใหญ่ๆหรือโรงพยาบาลห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆที่มีค่าไฟเยอะๆครับที่มีค่าไฟเดือนหนึ่งห้าแสนเดือนหนึ่งล้านเนี่ยนะฮะลงทุนให้ก่อนแล้วให้ผู้ประกอบการผ่อนจ่ายโดยมีอัตราส่วนลดเช่นหนึ่งล้านผู้ประกอบการต้องจ่ายค่าไฟเนี่ยให้การไฟฟ้าหนึ่งล้านเนี่ยก็ไปจ่ายให้นักลงทุนอาจจะเป็นสัดส่วนสัก แปดแสน หรือแล้วแต่การเจรจาส่วนจะมีดอกเบี้ยหรือไม่มีดอกเบี้ยก็ขึ้นอยู่กับสัญญาที่ผู้ลงทุนจะ ไปคุยอันนี้ผมว่าได้ผลประโยชน์กับผู้นำเข้าแผงผู้นำเข้าวัสดุอุปกรณ์แล้วก็บรรดาช่างมือปืนรับจ้างทั้งหลายก็จับตาดูนะครับเพราะว่างานนี้จะเป็นงานใหญ่หนึ่งเมกะวัตต์สองเมกะวัตต์สามเมกะวัตต์ไปจนถึงผมได้ยินมาเมื่อเดือนนี้เมื่อต้นเดือนยี่สิบเมกะวัตต์ก็มีการดีลเจรจากันแล้วนะครับก็ จับตาดูนะครับ ใครที่คิดว่าจะกระโดดลงวงการที่เกี่ยวกับ Rooftop พี พี เอ ก็ติดตามข่าวหรือหรือลองมาติดตามในเพจ The Planet Power ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทยอยลงข้อมูลให้ปีนี้ผมจะพยายามให้ข้อมูลดีๆกับกับพวกเราเนี่ยนะครับบ่อยขึ้นเพราะว่าปีที่ผ่านมาพอล็อกดาวน์โควิดก็ทำอะไรไม่ได้ แต่พอคลายล็อกดาวน์เมื่อสิ้นเดือนพฤษภางานผมเยอะมากจน ต้องขออภัยไม่มีเวลาลงข้อมูลดีๆที่มีสาระให้พวกท่านนะครับ อุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ติดตั้งทั้งหลายตอนนี้ราคาขยับแล้วนะครับ ผมเพิ่งสั่งอุปกรณ์ safety ป้องกันมานะครับ พวกเบรกเกอร์กันฟ้าอะไรเนี่ยฮะราคากระโดดขึ้นหมดนะครับ อย่างน้อย สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันนิดนึงจะสั่งสินค้าเข้ามาขายเช็คราคากันใหม่ดีๆนะครับ ดีอยู่อย่างหนึ่งค่าเงินบาทเราแข็งครับ ก็ทำให้เราสั่งของเข้ามาในต้นทุนที่ดีขึ้นนะครับ ตัวต่อไปครับแบตเตอรี่ครับ สองปีที่ผ่านมาเมืองไทยสนุกมากกับลิโพใช่ไหมครับลิเธียมเฟอร์โรฟอสเฟต วันนี้ข่าวไม่ค่อยดีมาแล้วนะครับ โดยเฉพาะพวกที่เป็นใช้แบตประกอบมือ ไม่ใช่ข่าวจากผมนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งโกรธผมบรรดาคนในวงการเริ่มกระซิบกระซาบแล้วว่าตัว บี เอ็ม เอส ครับกับตัวระบบ เอ็ม พี พี ที Charge ของไม่ว่าจะเป็น Solar Charge Control หรือ Inverter เนี่ยนะครับมันไม่ balance กันครับมันจับคู่กันไม่ค่อยได้แล้วเกิดปัญหาไปสร้างปัญหาให้ บี เอ็ม เอส ครับตัวแบตไม่มีปัญหานะครับไปสร้างปัญหาให้ บี เอ็ม เอส เช่นจู่ๆถ้าเกิดมีการ take load ออกไปเยอะๆเนี่ย ตัว บี เอ็ม เอส จะตัด พอตัดถ้าตัว Inverter เนี่ยไม่ฉลาดพอมันไม่ recharge ให้นะครับท่านต้องกลับมาปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่ เห็นไหมฮะ หรือบางทีมันร่วงไปเลยอันนี้ผมแค่ทราบข่าวมาเดี๋ยวเดี๋ยวสัญญาว่าจะตาม detail ให้กันแล้วกันว่าจริงๆอาการมันคืออะไรเดี๋ยวถ้ามีถ้ามีคลิปวิดีโอหรือมีมีรูปถ่ายบรรยายให้เนี่ยจะทยอยเอามาลงให้ท่านนะครับติดตามในเพจ The Planet Power นะครับ เอ็น เอ็ม ซี ครับอ่าน้องใหม่มาแรงเลยอยู่ใน Academy เรานี่หนึ่งก้อนอ่าสนับสนุนโดยลุงตุ้มนะครับเอามาให้ก็กำลังมาแรงเลยครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมที่เรียกว่าประเภท เอ็น เอ็ม ซี เดี๋ยวจะมีอีกหลายแบบนะฮะ Solid State บ้าง กราฟีนบ้างก็ผมคิดว่าปีนี้ปีหน้านะครับมันมาตามเทรนด์รถไฟฟ้าครับอย่าคิดเยอะ รถไฟฟ้าเขาออกแบบอะไรไว้ใช้ตัวไหนดีๆผมว่าเดี๋ยวดึงกลับมาในวงการโซล่าแต่ก็ต้องคอยมาตามแก้ปัญหาเรื่องระบบ บี เอ็ม เอส มันนะครับก็ฝากเรื่องแบตเตอรี่ไว้ พอพูดเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยมันก็ต้องกลับมาพูดเรื่องนี้ จริง ๆ แบตเตอรี่พวกนี้เนี่ยนะครับเอาไปใช้กับ off grid ล้วนๆเนี่ยถ้าบ้านหลังไม่ใหญ่เนี่ยใช้ตะกั่วกรดธรรมดาก็ได้ แต่แบตเตอรี่พวกนี้เนี่ยผมแนะนำเอาไปใช้กับระบบไฮบริดครับไฮบริดที่แบบบางบ้านนี่อยากจะ full load ก็คือทั้งบ้านเลยฉันใช้ใช้ลิเธียม backup ทั้งบ้านหรือหรือเฉพาะบางส่วนอย่างเงี้ยนะครับ ที่น่าดีใจ ล่าสุดผมได้มา Inverter Hybrid on off grid นะครับก็คือเป็นโหมด on grid ได้ด้วย เป็นโหมด off grid ได้ด้วยนะครับ ดึงไฟมาจาก แสงแดดได้ ดึงไฟมาจากการไฟฟ้าได้นะครับ ใช้แบตเตอรี่ข้างล่างขึ้นไปช่วยได้เนี่ย เริ่มมีหลายยี่ห้อแล้วนะครับ ที่ผ่านการรับรองจากการไฟฟ้า ท่านลองไปตามใน Inverter List ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี อี เอ หรือ เอ็ม อี เอ ก็ทำให้ผู้บริโภคได้ใช้อย่างแบบถูกต้องสบายใจ แล้วก็สามารถไปขออนุญาตการไฟฟ้าได้ เห็นไหมฮะ ก็ เทคโนโลยีกับนวัตกรรมไปแล้วนะครับ ท่านท่านใดผ่าน Solar Academy มาท่านจะทราบว่าผมพยากรณ์ไว้ให้แล้วว่าในอนาคตอันใกล้ระบบที่เสถียรที่สุดในโลกจะไม่ใช่ on grid นะครับ มันจะเป็น hybrid on grid พร้อมกับระบบ backup ดีๆ ก็ตามไปครับ ตามไป ตามกันไป ทางเราก็จะตามกันไปเนี่ยนะครับ เพื่อมาเล่าให้พวกท่านฟังเนี่ยนะครับ ทีนี้ทิศทางสุดท้ายครับ แล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด จะทำธุรกิจโซลาร์เซลล์ยังไง เรื่องนี้ครับ คิดหนัก คือตอนโควิดเนี่ยนะครับ ทุกคนต้องการใช้ไฟฟ้าตามเหตุผลที่ผมยกมาให้ แต่ตอนนี้โควิดมันมาก็จริงนะครับ แต่ตอนนี้ที่หนักกว่าโควิดเนี่ยที่เห็นจากตัวเลขชัดๆเลยคือเศรษฐกิจครับ ผมเห็นใน Facebook หลายท่านเรียกว่าเงินหวิดนะครับ คือหลายคนเนี่ยเริ่มไม่ค่อยกลัวโควิดแล้วครับ ใส่หน้ากากกินร้อนช้อนกู แต่เงินหวิดไม่รู้จะหาวัคซีนที่ไหนนะครับ ต่อให้ปีหน้าวัคซีนโควิดมาเนี่ย ก็วัคซีนเงินหวิด รัฐบาลเราก็ทุ่มเทสรรพกำลังไปหมดแล้วนะครับ สองพันยี่สิบ ยังไม่รู้ว่าปีหน้าจะเอายังไง เช้าวันนี้รัฐมนตรีคลังก็บอกยังไม่มีนโยบายที่จะจ่ายเงินแจกเงินจ่ายเงินให้กับประชาชนในในการระบาดรอบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหลายท่านก็อยากรู้ว่าแล้วไอ้ธุรกิจโซลาร์เซลล์นี่ปีหน้าเอาไงกันดีเนี่ย ผมก็ได้ลองนั่งวิเคราะห์ดูให้เนี่ยนะครับ เอาที่ระบบ on grid ก่อนนะครับ ข้อดีของระบบ on grid ที่จะต้องขออนุญาตการไฟฟ้าตอนนี้ หนึ่ง ระเบียบที่วุ่นวายมากของกกพถูกหดขั้นตอนเหลือไม่ถึงสิบขั้นตอนแล้วนะครับโอ้ง่ายมากแล้วท่านไม่ต้องเขียนแบบแล้วนะ ถ้าในกรณีบ้านพักอาศัยนะครับ คือแบบหลังคาเนี่ยท่านไม่ต้องเขียนแล้ว แต่ว่าก็ยังต้องให้วิศวกรรับรองอยู่ดีนะครับ ส่วนขนาดใหญ่กว่านั้นท่านไปดูระเบียบเอาเองนะสำหรับสเกลแบบห้าร้อยกิโลวัตต์หนึ่งเมกะวัตต์เนี่ยมันจะมีทีมผู้เชี่ยวชาญที่เขารับบริหารจัดการให้คำปรึกษาเรื่องพวกนี้อยู่ ผมกำลังจะอธิบายในส่วนของบ้านพักอาศัยนะครับ ซึ่งได้สเกลประมาณสิบหรือยี่สิบกิโลวัตต์ประมาณนี้เนี่ยนะครับ การไฟฟ้าครับ ตอนนี้ท่านใดที่เป็นสายสายช่างนะครับ ที่ติด on grid บ่อยๆ ในในหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าท่านใดไม่ทราบทราบไปด้วยนะครับ ตอนนี้เราต้องติดเบรกเกอร์เพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ ถ้า บ้านหลังนั้นไม่มีก็คือตัว อาร์ ซี บี โอ หรือ อาร์ ซี ซี บี ขึ้นอยู่กับเขตการไฟฟ้าไหนที่จะอนุโลมให้ใช้ แต่ถ้าบ้านไหนมีแล้ว บ้านใหม่ๆทุกหลังนะฮะ มันจะมีตัวกันหลุดอยู่แล้วนะครับ ถ้าอันนั้นโอเคใช้ของตัวบ้านได้ ถ้าในกรณีที่ตู้ safety ท่านอยู่ใกล้ๆกับตู้ load center นะถ้า ท่านใดยังไม่เคยติด เราจะต้องไปขออนุญาตการไฟฟ้านะครับ ก็ติดให้ลูกค้าซะเพื่อความปลอดภัยนะครับ ไม่งั้นตรวจไม่ผ่าน นครหลวงครับ นครหลวงมาล่าสุดครับ อยู่ในระเบียบระเบียบซ่อนเล็กๆของนครหลวงก็คือ ถ้าจะขออนุญาตนครหลวงทุกหลังต้องติดกันย้อนครับ หรือถ้าตัวอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อไหนรุ่นไหนที่มีฟังก์ชันกันย้อนไม่ใช่ ห้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง หรือ ห้าหนึ่งห้าสอง เนี่ยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ฟังก์ชันนั้นนะครับ ต้องติดให้อีกตัวนะฮะ ก็พวกที่เรียกว่า Zero Export Smart Meter ตัวกันย้อนเนี่ยนะฮะ นครหลวงต้องติดนะครับ แต่ภูมิภาคยังนะฮะ ยังไม่มีระเบียบตัวนี้ออกมา ส่วนอันนึงที่ปวดหัวสำหรับวงการช่างโซล่าและผู้รับเหมามากที่สุดก็คือ anti reverse relay อาร์ สามสิบสอง นะครับ ข่าว ข่าววงในนะ ข่าววงในนะ ฟังและเหยียบไว้ที่นี่ ห้ามบอกต่อนะ รู้กันผมกับท่านนะนะ แต่กี่คนก็ไม่รู้ล่ะ มีแนวโน้มจะยกเลิกครับ ไอ้ตัวเนี้ยมีแนวโน้มจะยกเลิกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ายกเลิกเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไง เขาอาจ คือถ้าเขากลับไปบังคับว่าอินเวอร์เตอร์ต้องใส่ใส่ฟังก์ชันนี้ <laughs> ก็แก้อินเวอร์เตอร์กันวุ่นวายอีก แต่ถ้าบอกว่ายกเลิกไปเลยอย่างนี้นะฮะ โอ้โห ข่าวดี ใครๆที่เป็นสายแอบทั้งหลายเนี่ยนะฮะ ผมว่านะ ท่านเชิญท่านครับ ขึ้นมาบนดินได้แล้วครับ ขึ้นมาบนดิน ขออนุญาตไม่เป็น ขออนุญาตไม่ได้ ไม่รู้จะกรอกเอกสารอะไรแบบไหน ติดต่อทีมเรามานะครับ เรามีทีมผู้ช่วยชาญนะครับ ผู้เชี่ยวชาญประทานโทษ ที่พร้อมที่จะ ให้บริการท่านหรือให้คำปรึกษาท่านได้ ลองคุยกันดูครับ ก็ ดูก่อนว่าช่วยได้ถึงระดับไหนก็ปรึกษาได้ ทุกจังหวัดนะครับ ทุกจังหวัดทั่วประเทศ แต่บอกก่อนนะฮะ สิ่งที่น่ากลัวสำหรับการขออนุญาตการไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เราจะเจอคนอยู่คนหนึ่งนะครับ คนคนนี้จะอยู่ทุกจังหวัดเลยครับ จะอยู่ทุกเขตของการไฟฟ้านะฮะ เขาชื่อคุณดุลพินิจนะครับ ไอ้คนคนนี้น่ากลัวครับ ไอ้คุณดุลพินิจเนี่ยนะฮะ น่ากลัวมากเลย ระเบียบเดียวกันแล้วครับ เล่มเดียวกันแหละ มาตรฐานวสทก็เล่มเดียวกันแหละ แต่ดุลพินิจมันต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณดุลพินิจแต่ละเขตเนี่ย ก็ไปถึงก็ทำความรู้จักเขาก่อนนะฮะ ซื้อขนมนมเนยไปฝากเขาให้เรียบร้อยนะฮะ ค่อยเขาเบาๆหน่อยแล้วกันนะครับ คุณดุลพินิจระวังนิดนึงนะครับ ตำราฉบับเดียวกันครับ ตีความไม่เหมือนกันนะฮะ ก็ ของพวกนี้มีไว้สำหรับคนไม่รู้จักกันนะ ผู้ใหญ่เคยสอนผมไว้ ตามใดถ้าเรารู้จักกันแล้วอะไรแล้วมันก็ค่อยๆคุยกัน มันก็เบาลงไปได้นะครับ อีกอันนึงครับ ไอ้บรรดา roof ใหญ่ๆเนี่ยนะครับ บรรดาผู้ประกอบการบรรดาโรงงานอุตสาหกรรมโรงเรียนโรงพยาบาลเนี่ยตอนนี้กกพมีงบลงโรงพยาบาล เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแล้วเห็นไหม เขาเริ่มให้ความสำคัญกับการผลิตไฟใช้เองหรือลดค่าไฟภายใน ภายใน area ของเขา เพราะฉะนั้น พวกนี้ฮะท่านใดที่ถนัดสาย on grid นะครับ ก็ผมคิดว่าปีปีที่จะถึงเนี่ยนะครับ จะเป็นปีทองของระบบ on grid ครับ แล้วปีนี้ ธันวาคมเดือนนี้วันนี้เดี๋ยวอีกสัก สองสาม เดือนจะเข้าแล้งแล้วนะครับ ก็ สายน้ำทั้งหลายก็เริ่มมีงานทำแล้วนะครับประปาหมู่บ้านครับมาแน่ๆครับ นอนมาเลยครับ ผมได้ข่าวมาสองราคา ราคาที่หนึ่ง สองแสนราคาที่สอง สี่แสนครับ ท่านใด เขาเรียกว่ามีสายสัมพันธ์อันดีกับชาวบ้านกองทุนหมู่บ้านหรือประปาหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ก็ ลองดูครับลองไปคุย เขาเรียกอะไร มั่นกันไว้ก่อนจับจองกันไว้ก่อนนะครับ งานนี้มาเนี่ยผมแนะนำนะครับ ถ้าทำน้ำเกี่ยวกับประปาหมู่บ้านนะลง on grid ขออนุญาตไปเลยครับ ไม่ต้องปวดหัวครับ น้ำมากน้ำน้อยไม่ต้องปวดหัว ยังไงน้ำมันก็คงที่ตลอดอยู่แล้วนะครับ มันจะติดปัญหานิดนึงเรื่องกองทุนหมู่บ้านนะครับหนึ่ง กรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับสองกรรมสิทธิ์ของอาคารที่ที่เราจะต้องไปติดตั้งแผงโซล่าซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับท่านต้องไปเจรจากับกกพนะครับก็เหมือนเดิมครับ นึกไม่ออกไม่รู้จะทำยังไงดี ก็ทักเรามาคุยกับเราก่อนเดี๋ยวเราให้คำแนะนำนะครับเดี๋ยวให้คำสุดท้ายที่จะฝากครับบรรดาช่างโซล่ามือเก๋าๆเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอย่างอย่างรุ่นพวกผมเนี่ยก็อยู่กันมาปีนี้ผมแปดปีแล้วนะครับ จะเข้าปีที่เก้าแล้วเนี่ยนะครับ คือรุ่นเก่าเนี่ยประสบการณ์เราเยอะเราเราตามเทคโนโลยีได้ประสบการณ์เราเยอะมันสอนเราครับว่าอะไรควรอะไรไม่ควร แต่สำหรับช่าง ผมผมไม่ไม่ชอบใช้คำว่าช่างมือใหม่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วท่านอาจจะเป็นมือเก่าในอาชีพเดิมของท่านเนี่ยสิบยี่สิบปีก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าท่านใดคิดจะกระโดดลงมาวงการโซลาร์เซลล์เนี่ยนะฮะ ดูนิดนึงนะครับว่ามาตรฐานการติดตั้งเขาเป็นยังไง คือได้เอาแบบเป๊ะๆเลยเนี่ยท่านไปซื้อเลยครับหนังสือบสทมาตรฐานการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับท่านไปซื้อเอาเป๊ะๆตามนั้นนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบางท่านก็ไม่ได้แบบอยากจะขนาดนั้นมันจะเวอร์ไปเนี่ยนะฮะก็ดูนิดนึงนะครับ สื่อออนไลน์แหล่งเรียนรู้มันมีเยอะแยะครับ เฉพาะช่วงครึ่งปีหลังนะครับ ผมตามไปเก็บศพหลายบ้านแล้วนะครับ กับบรรดาช่างทั้งหลายเนี่ยผม คือช่างเถอะครับ ก็ทำทำไประบบใช้ได้มั่งไม่ได้มั่ง แล้วก็บางทีก็เลือกใช้อุปกรณ์ที่มันมันผิดประเภทนะครับบางท่านด้วยความเคยชินนะครับ เอาอุปกรณ์ เอ ซี มาใช้กับ ดี ซี อย่างเงี้ยนะครับ บางท่านเนี่ยเอาสายตู้เชื่อมมาแทนสายแบตเตอรี่อย่างเงี้ยครับมันมันมันไม่ได้นะครับ ซึ่งบางที มันทำให้เกิดอันตรายต่อลูกค้านะครับ มันให้ทำให้เกิด ความไม่ยั่งยืนต่อระบบที่ท่านไปทำงานให้ลูกค้า ผมขอละครับ คืออันนี้ไม่ต้องนับว่าผมมี Academy ของผมนะครับ เพราะว่าแหล่งเรียนรู้วันนี้มันมีทั่วประเทศครับ อันที่หนึ่งเลยท่านได้ใบพร้อมถูกกฎหมายเลย ก็คือสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน ก็ไล่ดูครับ จังหวัดไหนที่เขาเปิดหลักสูตรนี้ ก็มันจะมีสองแบบสามวันกับห้าวันนะครับ เสียเวลาครับ หลายคนบอกว่าโอ้พี่มันห้าวันนานเสียเวลา เฮ้ย แต่มันคือการลงทุนทำธุรกิจนะครับ มันจะห้าวันสิบวันท่านก็ต้องยอม ถ้าท่านคิดว่าอยากทำธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งที่คิดว่ามันจะประสบความสำเร็จในอนาคตนะฮะ ก็ลองนิดนึง ศูนย์เรียนรู้ต่างๆทั่วประเทศมีหมดนะครับ ที่เป็นของเอกชน วิทยาลัยบางวิทยาลัยเริ่มมีแล้ว ผมยกตัวอย่างอย่างเชียงใหม่เนี่ยนะครับ เทคนิคเชียงใหม่เริ่มมีแล้ววิชานี้ วิทยาลัยที่นักศึกษามากที่สุดในภาคเหนือก็คือโพลีเทคนิคที่เชียงใหม่ก็ กำลังจะเปิดหลักสูตรโซลาร์เซลล์ขึ้นมา เพราะฉะนั้น ศึกษานิดนึงนะครับ บรรดาช่างที่ท่านเริ่มเริ่ม เข้ามานะครับ ก็อย่าใช้ความเคยชินกับอาชีพเดิมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโซลาร์เซลล์เขามีอุปกรณ์พิเศษของเขาเฉพาะของเขา เครื่องไม้เครื่องมือก็เป็นเรื่องจำเป็นนะครับ ลงทุนกับมันนิดนึงนะฮะ ลงทุนกับมันนิดนึง ท่านรักยี่ห้ออะไรชอบยี่ห้ออะไรก็ตามสบายนะครับ ตามสบายก็ ภาพรวมครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจจะใช้เวลาหลายนาที นิดนึงนะครับ ก็รบกวนเวลาของของ สาวกแสงอาทิตย์ทั้งหลาย แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีนะครับ จากพวกเราทีมงาน The Planet Power Solar Academy นะครับ แล้วก็เพื่อนผองน้องพี่รวมถึงบรรดา ท่านที่มาช่วยงานผมนะครับ เป็นพันธมิตรซัพพลายเออร์ด้วยนะครับ โอ้ซัพพลายเออร์ใจดีกับผมมากมาย มากที่สุดเลยสำหรับปีที่ผ่านมานะครับ ของไม่ทันท่านก็เร่งให้นะครับ สินค้า บางทีเปิด พี โอ ไม่ทันท่านก็ยอมส่งของมาก่อน เพราะว่าเห็นว่างานเราด่วนเนี่ยนะครับ แต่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 ไม่เกี่ยวกับเรื่องอ่าไม่ไม่ใช้ตังค์นะฮะ ใช้นะฮะ ผมจ่ายทุกรายนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ได้แปลว่าส่งของมาแล้วจะเก็บตังค์ผมยาก ไม่ยากหรอกครับ ถึงดีลผมก็จ่ายให้นะครับ เพราะฉะนั้น ในวาระดิถีอันดีนะครับ วันนี้วันสุดท้ายของปีแล้วนะครับ เราคนไทยทุกคนจะก้าวไปสู่ปีหน้าอย่าง อย่างมีสตินะครับ ตระหนักแต่ไม่ตระหนกนะครับ ผมก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ท่านนับถือ ในทุกชาติศาสนาในสากลโลกนี้นะครับ ช่วยดลบันดาลให้ ท่านและครอบครัวมีสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพจิตที่ดี มี ความตั้งใจ ทำธุรกิจของท่านแบบสัมมาอาชีวะนะครับ ท่านที่รับราชการก็ตั้งใจให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ท่านที่ทำธุรกิจทำการเกษตรก็ตั้งใจให้ประสบความสำเร็จใน ธุรกิจของท่านนะครับ ในนาม The Planet Power ก็ขออำนวยพรให้ท่าน โชคดีมีความสุขตลอดปี สองห้าหกสี่ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ